สามสองหนึ่งไป มาแบบนิ่มๆหน่อยเพื่อน มา โอ้เฮ้ย โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูที่หลงกันทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามครับ ก็มีกิจกรรมอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมนี้เลยครับ อ่า เห็นไหมครับ ร้านมวยไทยเริ่มต้นเก้าคูปองนะครับอย่างแจ่มเลยนะทุกคน โอเคนะครับ เราก็ไปดูทางด้านโมเดลของมันเลยนะครับ เป็น skin ที่ผมอยากได้มากนะครับ มวยไทยเนี่ย โอ้โห ถึงใครบางคนที่เล่น Raz ไม่เป็นก็จะอยากได้เลยนะ อ่า เพราะว่า skin มันสวยจริงๆนะทุกคนเนี่ย อืมาหลายปีแล้วแต่ว่าแบบ สุดจริงนะ skin นี้ อือหือ จะเท่ไปไหนเนี่ย รัด ตอนนี้ก็ลดราคาเลยนะ จาก สองพัน เหลือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็มีการสุ่มด้วย อ่า นี่ วันนี้ผมจะมาสุ่มให้ดูนะทุกคน โอเค การสุ่มก็จะมีหมัดด้วยนะ หมัดห้าสิบ แล้วก็หมัดสอง แล้วก็หมัดหนึ่งนะ โอเคนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วน rune แล้วก็มีเกลือเนี่ย แล้วก็รางวัลใหญ่ก็น่าจะเป็นแรดนะ กับตัวเนี้ย ไอหมัดห้าสิบนะครับ โอเคนะครับ เปอร์เซ็นต์การออกก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้โห โคตรน้อยนะครับ เหรียญนะครับ ส่วนมากเนี่ยผมว่าน่าจะหวังเหรียญนะ เพราะว่าเหรียญอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าใครโชคดีก็สุ่มได้เหรียญไอ้ห้าสิบเนี่ยแจ็คพอตสองครั้งนี่ถือว่าโชคดีมากนะ ต่อมาคือชิ้นส่วนฮีโร่หรือชิ้นส่วน rune นะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค แล้วก็ไปดูว่าหมัดมันสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ ช่วงนี้กิจกรรมเยอะมากเลย ผมตามไม่ทันนะทุกคน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วย โอเค ปรับดูไหนล่ะ เนี่ย ระยะเวลาตั้งแต่วันที่สิบสามนะครับ ถึงวันที่ยี่สิบนะระยะเวลาอยู่ที่เจ็ดวันนะทุกคน ถ้าใครเป็นเมนแรกก็ไม่ควรพลาดนะ โอเค นี่ครับ ถ้าสิบสองหมัดเราก็ได้เป็นนาคอสนะ นาคอสมันเกี่ยวอะไรกันผมก็ไม่เข้าใจนะครับทีนะครับ ต่อมาคือ สามสิบเก้าหมัดนะครับ ก็ได้เป็น ตาลเชิญฮีโร่เก้าร้อยเอ้ยห้าร้อยเก้าสิบคูปองนะครับ อ่า ขออภัยนะครับ ต่อมาคือ คือสามสิบเก้าหมัดนะครับ ก็ได้เป็นลาร์ดนะ เป็นฮีโร่นะครับ ต่อมาคือเก้าสิบเก้าหมัดนะครับ ก็ได้เป็นสกินมวยไทยเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปทำการสุ่มเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไปลองสักสิบกล่องกันเลยนะครับ อ่า ตอนนี้เวลาเที่ยงคืนอาจจะฟุกก็ได้ก็ได้นะครับ โอเค เก้าสิบคูปองนะครับ เก้าสิบเก้าแล้วกัน โอเค ปั๊บ ซื้อมาแล้วครับ ผมจะเปิดรวดเดียวเลยทุกคน เฮ้ย เปิดหนึ่งกล่องก่อนดีกว่า โอเค เปิดประเดิมนะทุกคน โอเค เป็นกำลังใจผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะ อ่า อืม โอเคนะครับทุกคน กล่องแรกนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป มาแบบนิ่มๆหน่อยเพื่อน มา โอ้เฮ้ย หมัดมาว่ะทุกคน ท่าทางจะเป็นบั๊ก โอเคนะครับ ต่อมาก็ห้ากล่อง สาม สอง หนึ่ง ลุย ขอลาเถอะ จี เอ็ม ขอลาโอ้โห อือหือเริ่มเค็มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มได้กลิ่นนะครับโอเคนะครับต่อมาก็คือห้ากล่องสุดท้ายละ โอ้โห โอกาสได้ยากมากนะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับเราก็ไปลุยกันเลยในการสุ่มครั้งสุดท้าย สาม สอง หนึ่งลุย หนึ่งร้อยคูปองยังเป็นไง โอ้โห โอ้ยได้หมัดมาอยู่ที่สามนะได้หมัดมาอยู่สามหมัดนะหนึ่งร้อยคูปอง โอเคเราก็ไปดูมาได้อะไรบ้าง หนึ่งร้อยคูปองนี้แลกอะไรไม่ได้เลยนะผมว่าเนี่ย เพราะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอ้โหสามารถ โอ้โห โอเคนะครับถ้าใดอยากสุ่มก็สามารถดูคลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะอ่าโอเคนะครับ
Two hours later.
เอาโอเคครับอีกกิจกรรมหนึ่งที่ผม อัดคลิปไว้แต่มันคลิปมันหายนะทุกคนก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับทุกคนโอ้โหผมก็ นี่ครับล็อกไว้แล้วก็เหลืออยู่แค่ ฮีโร่อยู่หนึ่งสองสามสี่นะครับแล้วก็ไอชิ้นส่วนเกลือนะครับอยู่ที่ประมาณอยู่ที่สามอันนะทุกคนมาดูกันว่าผมจะดวงสวยแค่ไหนแล้วไอ้เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนผมเปิดได้วอร์ดัมนะโคตรฟุกเลยทุกคนโอเคนะครับ เราก็ไปลุยกันเลยปั๊บเจ็ดสิบเก้าคูปอง ไม่ต้องสืบเกลือแน่นอน คิวเลน สุดยอดเลยทุกคน โอ้โหโคตรเอาเรื่อง ไหนๆก็มาถึงนี้แล้วทุกคนเราต้องลุยให้สุดนะทุกคนโอเคครับเราก็ไปลุยกันเลยครับครั้งที่สุดท้ายปั๊บ ไงเราคุ้มทุนแล้วนะทุกคนตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรจะ โอ้โห หมดตัวแล้วนะทุกคนโอเคเราก็ได้รับจากตัวนี้มานะ โอ้โหถือว่าคุ้มอยู่นะเราได้คิวเลนนะโอเค กดออกไปรับของรางวัลกันเลยนะครับทุกคน ปั๊บ นี่ อ่าได้ ไวเลตนะกับ ตัวนี้แล้วก็เป็นอีโมจินะทุกคนแล้วก็คิวเรนนะ โอ้โหโชคดีพอสมควรนะครับทุกคน รับมาเลย เปิดดิ โอเค อย่าเดี๋ยวค่อยรับนะทุกคนเดี๋ยวค่อยไปรับพร้อมกันโอเคปั๊บ อืม โอเคได้คิวเรนมานะอือหืออย่างแจ่ม โอ้โห อย่างเฟี้ยว โอ้โห โอเคครับเราก็ไปดูกันเลยว่าผมได้อะไรจากไอ้กล่องสุ่มนั้นบ้างนะ นี่ครับผมได้วอลดัมด้วยนะ เอ้ยวอลดัมผมเปิดไปแล้วดิโอ้โหเสียดายไม่ได้อัดคลิปไว้โอ้นี่ไง ปั๊บ เห็นไหมจัดเลย เป็นพันคูปองได้แค่สองตัวเนี่ย ถ้าซื้อนะครับโอ้โหอย่างแจ่ม สุดยอดไปเลยลูกพี่ อือต่อมาคือตัวนี้ครับ skin epic นะ มีอะไรให้น่ารับบ้าง เปิดมาดิ โอ้โห อือหือ มีแต่ตัวแบบ อือหือมีตัวน่ารักทั้งนั้นเลยนะคุณ <laughs> อย่าร้องไห้ เอาโอเคนะครับสำหรับกิจกรรมการสุ่มสกินแรดมวยไทยก็จะมีเพียงนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ท่านใดอยากสนับสนุนผมนะครับ สามารถสนับสนุนในทางนี้นะ อ่า ท่านใดอยากผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราไปเจอกันคลิปใหม่ครับ ไป